สยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่26บทที่9ข้าเคยมาเมืองเว่ย คำว่าเส้นทางในคำว่าเส้นทางเดียวกันไม่ได้หมายถึงเส้นทางของพรรคหมานหรือเส้นทางของการฝึกฌานเท่านั้น เพื่อรับมือกับหนิงเฉวียพระอัครมเหสีย่อมต้องศึกษาเกี่ยวกับตัวมัน เมื่อหมานสังหารเซี่ยหูพี่ชายคนเดียวของนาง ความสัมพันธ์ของทั้งสองจึงซับซ้อนยิ่ง อารมณ์ที่สะท้อนไปมาระหว่างกันก็ประหลาดยากอธิบาย พอกลับถึงเมืองเฮ่อหลานอารมณ์ประหลาดที่ว่านั่น ยังคงสะท้อนไปมาระหว่างหนิงเฉวียและพระอัครมเหสี กระทั่งหนิงเฉวียเข้าไปในห้องสงัดของหอคอย และเห็นโลงศพสีเทา โลงศพใบนั้นใหญ่มากทำจากต้นสนหลายสิบต้นของเขาเทียนชี ไม้สนยังไม่ทันได้ลอกเปลือกออก ดูเรียบง่าย หรือถึงขั้นลวกหยาบโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตำแหน่งฐานะของผู้ที่นอนอยู่ข้างใน หนิงเฉวียนิ่งไปนานก่อนเดินไปคุกเข่าลงข้างโลง กราบคารวะเข้าเฝ้า เวลาพบพระองค์ในวังเจ้าไม่ค่อยอยากจะโขกศีรษะคารวะสักเท่าไหร่ ตอนนี้พระองค์สวรรคตแล้วต่อให้เจ้าโขกศีรษะมากกว่านี้พระองค์ก็ไม่ทรงเห็น พระอัครมเหสีเอ่ยเสียงเรียบ หนิงเฉวียลุกขึ้นยืนยื่นมือไปลูบเปลือกไม้หยาบเบาๆ ไม่ได้พูดสิ่งใด เดิมพระอัครมเหสีคิดว่ามันคงทำเหมือนเมื่อก่อน ยิ้มแย้มกล่าววาจาตามธรรมเนียม ผู้ตายเป็นใหญ่ เป็นเช่นนี้นางจะได้เอ่ยถึงเซี่ยโหวที่ตายไปแล้วได้โดยสะดวก และเข้าสู่หัวข้อสนทนาที่เคร่งเครียดกันต่อไป หนิงเฉวียยืนข้างโลงศพอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นมองหวงหยางต้าสือ และบรรดานายกอง ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรแน่พวกท่านเหตุใดยังอยู่เมืองเฮ่อหลัน จอมปราชญ์และฝ่าบาทลาโลกไปตามลำดับฟ้ากระหน่ำฝนลงมาครั้งใหญ่ กองกำลังปราบแดนเหนือจำเป็นต้องรั้งอยู่เมืองเฮ่อหลันจากนั้นก็ขาดการติดต่อพวกเราไม่รู้เหมือนกันว่าทางใต้เกิดเรื่องอะไรกันแน่แต่พอจะเดาได้บ้าง หวงหยางต้าสื่อบอกเล่าเสียงเฉยเหนื่อย จากนั้นบรรยายสถานการณ์หลายวันที่ผ่านมาให้ฟัง ในเมื่อเผ่าจินจ้างกล้าล้อมเมืองเฮ่อหลัน ฉานอุ๋ยต้องนำทัพใหญ่ลงใต้แล้วแน่นอน หนิงเฉวียดึงเปลือกไม้ท่อนเล็กๆที่ไหม้นิดๆเพราะโดนเทียนเผา ออกมาจากฝาโลงนั่งยองๆแล้ววาดแผนที่คร่าวๆส่วนล่างของแผนที่ วาดเส้นขวางเส้นหนึ่งพูดว่า ค่ายชายแดนเจ็ดเมือง แล้วจู่ๆมันก็นิ่งเงียบมือที่ลากเส้นหยุดชะงัก ในห้องเงียบสงบทุกคนรู้ว่าหนิงเฉวียมาจากเมืองเว่ย เมืองเว่ยเป็นหนึ่งในค่ายชายแดนเจ็ดเมือง สีหน้าของหนิงเฉวียไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ครู่ต่อมาก็กล่าวสืบไปว่า ค่ายชายแดนเจ็ดเมืองแตกแล้วแน่นอนฐานม้าจินจ้างอาจถึงขั้นผ่านด่านผิงหลิงตรงไปเขตเหอเป่ยแล้ว มันโยนเปลือกไม้ในมือทิ้งเงยหน้ามองทุกคนและกล่าวว่า ทหารม้า1 ใน 3ของกองกำลังปราบแดนเหนืออยู่เมืองเฮ่อหลานค่ายบัญชาการทัพเหนือจะมีกำลังพอต้านข้าศึกไหม เมืองฉางอานหากเคลื่อนกำลังพลจากเขตกู้ซานหรือเมืองถู่หยางมาช่วยพื้นที่ทางตะวันออกจะทำอย่างไรหลงชิ่งไม่พลาดโอกาสนี้แน่ ลำดับการอนุมานของมัน กับลำดับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นต่างกันเล็กน้อยแต่ผลสรุปที่ได้โดยรวมแล้วต่างจากความจริงไม่มากนัก และตรงกับความคิดเห็นของพระอัครมเหสีทุกประการ พวกเราต้องไปเดี๋ยวนี้พระอัครมเหสีเอ่ยขึ้น ถอนกำลังลงใต้โดยเร็วที่สุด ฮั่นฉิงถามว่า หนทางยาวไกลเรื่องเสบียงจะทำอย่างไร นายกองของกองกำลังปราบแดนเหนือนายหนึ่งออกความเห็นว่า ตีเก็บไปตามรายทางชิงจากเผ่าจินจ้างมาก็พอแล้วหนิงเสวียสายหน้ากล่าวว่า เผ่าจินจ้างย่อมมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า ทหารม้าของพวกมันลงใต้ใจกลางทุ่งร้างว่างเปล่าไม่ให้พวกเรามีโอกาสได้ฉุกฉวยแน่นอน คิดว่าตั้งแต่หลังฝนหยุดตกเผ่าของพวกมันคงถอนกำลังขึ้นเหนือไปแล้ว หากพวกเราไล่ตามหนทางจะยิ่งไกลขึ้นไปอีก การเข้าทุ่งร้างโดยไม่มีเสบียงอันตรายเกินไป พระอัครมเหสีถาม เจ้ามีวิธีไหม มีแต่ไม่ใช่วิธีที่ดีนักหนิงเสวียยืนขึ้นก่อนกล่าวต่อไปว่า ก่อนอื่นเสบียงทั้งหมดในเมืองเฮ่อหลานต้องขนไปอีกทั้งต้องคำนวณให้ดี ป้อนเสบียงให้ม้าศึกก่อนคนหิวได้หิวหลายวันก็ไม่ตายอีกอย่างถ้ามีม้าขี่ยังสามารถเดินหน้าต่อสุดท้ายหากไม่ไหวจริงๆค่อยฆ่าม้า บรรดาในกองนี่มีครู่ก่อนรับขามเสียงเข้ม ฮั่นฉิงขมวดคิ้วถามว่า โอนเสบียงทั้งหมดไปทหารรักษาเมืองจะทำอย่างไร ทหารรักษาเมืองทั้งหมดตามกองกำลังปราบแดนเหนือลงใต้หนิงเสวียตอบ ฮั่นฉิงตกใจ ทหารรักษาเมืองก็ถอนกำลังลงใต้หรือว่าไม่เอาเมืองเฮ่อหลานแล้วหนิงเสวียเตรียมจะเอ่ยอะไรแต่พระอัครมเหสีแทรกขึ้นก่อนว่า ขอเพียงคนยังอยู่ต้าถางยังอยู่ต่อให้เสียเมืองเฮ่อหลานไป วันหน้าย่อมมีวันชิงคืนไป สถานการณ์เร่งด่วน หลังปรึกษากันเหล่าในกองรีบลาไปตระเตรียม การถอนทัพใหญ่ลงใต้หวงหยางต้าซือไปเข้าฉานรักษาการบาดเจ็บ พระอัครมเหสีไปดูองค์ชายหกที่เสียขวัญ ในห้องวางโลงศพเวลานี้นอกจากโลงศพสีเทาแล้ว เหลือเพียงหนิงเสวียและฮั่นชิง ตอนที่เจ้าและธิดาของหมิงหวางนั่งรถม้าสีดำผ่านด่านไป ข้ามองเจ้าอยู่บนกำแพง ฮั่นฉีมองหนิงเสวียพลางเอ่ยขึ้น ตอนนี้ไม่มีเวลามารำพึงรำพันความหลัง ท่านแม่ทัพอย่าพูดอะไรเชิญพูดมาตามตรง ฮั่นฉีมองโลงศพคราดึงแล้วเอ่ยว่า ฝ่าบาททรงโปรดปรานเจ้ามาพระราชโองการของพระองค์บัดนี้เจ้าก็รู้แล้ว เชิญท่านพูดต่อ ฮั่นฉีกล่าวสืบไปว่า ทุกคนต่างรู้เจ้ากับองค์หญิงมีไมตรีต่อกันแต่กับพระอัครมเหสีมีความแค้นแก่เก่าก่อน ฝ่าบาทยกราชบัลลังก์ให้องค์ชายหกความจริงข้าไม่สนใจว่า เจ้าสนับสนุนฝ่ายใดแต่ข้าหวังให้เจ้าแสดงท่าทีที่ชัดเจนในตอนนี้ เส้นทางลงใต้นั้นยากลำบากหากเกิดปัญหาขึ้นอีก ด้านนอกมีเสียงฝีเท้าดังมา ฮั่นฉิงหยุดพูดพระอัครมเหสีจูงเด็กน้อยเข้ามา เด็กคนนั้นสวมชุดสีเหลืองอลามแสดงฐานะองค์ชาย ดวงตาเลื่อนมองสำรวจหนิงเฉวียตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูประหลาดใจและคนหวานเกรง เหมือนไม่คุ้นชินกับการพบคนแปลกหน้าหนิงเฉวียนิ่งเงียบอยู่ข้างโลงศพเป็นเวลานาน จากนั้นมององค์ชายแล้วถามว่า เจ้าอยากเป็นจักรพรรดิของต้าถางหรือไม่ องค์ชายตอบไม่ถูกจึงแหงนหน้ามองมารดาครั้งหนึ่ง พระอัครมเหสีรูปศีรษะมันเบาๆ ด้วยสีหน้าเอ็นดู องค์ชายมองหนิงเฉวียคิดอย่างจริงจังอยู่นานมากก่อนกล่าวว่า เสด็จพ่อให้ข้าเป็นข้าก็จะเป็น ดีมากสิ่งที่เป็นของเจ้าก็คือของเจ้าใครจะแย่งไปไม่ได้ พระอัครมเหสีมองมันนิ่งๆกล่าวว่า นี่นับเป็นคำสัญญาของสถานศึกษาหรือ นี่คือคำสัญญาของข้าแต่มีผลเช่นเดียวกัน ข้าไม่สงสัยข้อนี้เพราะเหตุใดหนิงเสวียถาม เพราะสุดท้ายเจ้ายังแต่งกับซังซังหนิงเสวียมองใบหน้าที่งดงามอ่อนโยนของนาง นึกถึงตอนที่นางหันกายมามองตน ตอนอยู่หน้าเมืองเฮ่อหลานภาพผมที่ปลิวสยายปกใบหน้า ภาพนั้นช่างงดงามจนสะท้านสะเทือนใจ มันพบว่าพระอัครมเหสีเข้าใจตนเป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้จึงกระจ่างแจ้งแล้วว่าเหตุใดในตอนนั้นฝ่าบาทจึงต้องแต่งนางเป็นภรรยาให้ได้ เสบียงที่เก็บสะสมมานานในเมืองเฮ่อหลัน ถูกขนย้ายไปจนหมดม้าศึกที่ตายในสนามรบ หน้าเมืองก็ถูกทหารเฉือนขาทั้งสี่ข้างออกกองไว้ในรถลากเพื่อเป็นเสบียงสำรอง ใช้เวลาไม่นานทหารต้าถางหลายหมื่น ก็ออกจากเมืองเฮ่อหลาน นายกองคนหนึ่งถามว่าต้องเผาทำลายเครื่องยิงธนูและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ภายในเมืองเพื่อไม่ให้ตกไปในมือชาวหมานหรือไม่ พระอัครมเหสีและหนิงเฉวียบอกปฏิเสธพร้อมกัน ตามความเห็นของคุณทั้งสอง วันหน้าต้าถางต้องกลับมา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทรัพย์สินของแคว้น ทหารต้าถางที่ถูกพายุฝนและศัตรูล้อมไว้ในส่วนลึกของทุ่งร้าง ในที่สุดก็เริ่มเดินทางลงใต้ เพียงแต่ขามาแคว้นของพวกมัน เป็นแคว้นที่เข้มแข็งที่สุดในโลก ส่วนขากลับแคว้นของพวกมันตกอยู่ในท่ามกลางลมมรสุมที่โหมซัด เหมือนเรือผุ ในมหาสมุทรอาจย่อยยับอับปางได้ทุกเมื่อ ดังนั้นบนเส้นทางขากลับเหล่าทหารจึงค่อนข้างเงียบเคร่งเครียดและกังวล ใบหน้าของหนิงเฉวียมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง แต่มือที่กุมสายบังเหียนกำแน่นเป็นครั้งคราว แน่นจนข้อนิ้วมือขาวแสดงให้เห็นว่า มันกังวลยิ่งกว่าใครๆ เครียดยิ่งกว่าใครๆ หลังจากเคลื่อนทัพมาอย่างยากลำบาก กองทัพขนาดใหญ่ของต้าถางในที่สุดก็มาถึงเชิงเขาหมินซาน สีเขียวในทัศนวิสัยเข้มขึ้นเรื่อยๆ แต่ต้นไม้ฤดูสารทบนภูเขายังเป็นสีแดง ที่นี่ยังห่างจากค่ายบัญชาการทัพเหนืออีกไกล ทหารต้าถางกลับหิวและเหนื่อยล้าแล้วเสบียงก็เหลือน้อยเต็มที แต่ขอเพียงไม่เกิดปัญหาใหญ่ก็น่าจะลงใต้ได้อย่างราบรื่น อารมณ์ที่ตึงเครียดมาหลายวันของหนิงเฉวีย ในที่สุดก็ผ่อนคลายลงบ้าง แต่ความกลัวและความกังวลที่ซ่อนในส่วนลึกของจิตใจมาตลอดกลับระเบิดออกมาพร้อมกัน มันไม่อาจข่มกั้นอารมณ์อีกต่อไป เสนอขอให้ตนไปทางทิศตะวันตกสักครั้ง นายกองหลายคนคัดค้านอย่างรุนแรง ในสภาพการที่เผาจินจ้างลุกรานลงใต้ ไม่ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน หากตกอยู่ในวงล้อมมีแต่ต้องตายสถานเดียว ทุกคนต่างรู้ว่าเหตุใดหนิงเฉวียจึงจะไปทางตะวันตก แต่เวลาล่วงเลยมานานขนาดนี้แล้ว ต่อให้ไปถึงยังจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ สุดท้ายพระอัครมเหสีก็อนุญาตตามคำขอของหนิงเฉวีย ทั้งส่งทหารม้าฝีมือดีหน่วยหนึ่งไปคุ้มครอง ป้ายชายแดนเจ็ดเมืองไม่อาจยืนหยัดจนถึงบัดนี้ ฮั่นฉีมองทหารม้าหลายสิบที่พุ่งไปทางตะวันตก เอ่ยพลางขมวดคิ้ว มนุษย์ไปดูในเวลานี้นอกจากเพิ่มความเจ็บปวดให้ตัวเองแล้วก็ไม่มีประโยชน์อื่นใด เรื่องราวมากมายต้องเห็นด้วยตาตนเองจึงยอมรับได้โดยแท้จริงหนิงเสวียแม้ไม่ใช่คนธรรมดาแต่ในด้านนี้มันไม่ต่างจากคนธรรมดาเลย พระอัครมเหสีอธิบาย เมืองเว่ยอยู่ตรงหน้าแล้ว ท่ามกลางทุ่งร้างที่เปล่าเปลี่ยว มีเมืองดินที่เงียบสงบตั้งอยู่ ยามลมพัดฝุ่นดินบนกำแพงเมืองจะร่วงลงมาฝุ่นดินตกลงบนเขียงของแผงขายเนื้อตกลงมาในไหสุราที่ลืมปิดฝา เมืองเว่ยยังคงเป็นเมืองเว่ยเมืองที่ธรรมดาสามัญ ประตูเมืองเอียงเอียงนิดๆเหมือนในอดีต แต่หากปิดจากด้านไหนแม้เป็นรถทลายกำแพงก็ยากจะทำลายได้ เมืองเว่ยวันนี้ดูวังเวงเหลือเกิน ในฝุ่นดินเก่าที่สะสมอยู่ตรงกำแพงดิน เห็นร่องรอยสีดำได้อย่างรำไร ไม่รู้ว่าเป็นสีของโลหิตที่แข็งตัวหรือว่าสิ่งอื่นหนิงเสวียโบกมือเป็นสัญญาณให้ทหารหยุด มันกระโดดลงจากม้าเดินไปผลักประตูเมือง ประตูเมืองที่เอียงพลันล้มลง ฝุ่นฟุ้งกระจายมันยืนนิ่งอยู่นานมากตรงประตูเมืองจากนั้นก็ค่อยย่ำเท้าเดินเข้าไปข้างใน พวกทหารม้าเห็นมันเดินเข้าเมืองเว่ย สีหน้าผ่านแสดงอารมณ์ที่ซับซ้อน ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใดหนิงเสวียจึงเดินออกมา สีหน้ามันยังคงสงบนิ่ง หลังยังคงตรงแนวมือขวาที่จับด้ามดาบยังคงมั่นคง คล้ายกับไม่เห็นอะไรเลยในเมืองเว่ย สภาพภายในเป็นอย่างไรบ้าง หัวหน้าหน่วยทหารม้าถามหนิงเสวียส่ายหน้าบอกว่า ไม่มีอะไร หัวหน้าหน่วยขมวดคิ้วบอกให้ทหารจำนวนหนึ่งเข้าเมืองเว่ยไปดูหนิงเสวียเอ่ยเสียงเบาว่า อย่าเข้าไป ทหารม้าพวกนั้นมองหัวหน้าหน่วยเห็นมันไม่ได้ว่าอย่างไร จึงกุมบังเหียมควบม้าจะเข้าเมืองเว่ย ข้าบอกว่าอย่าเข้าไปหนิงเสวียคำรามก้องเสียงของมันดังมาก รุนแรงมากเหมือนเสียงฟ้าร้องระเบิดก้องในทุ่งร้างนอกเมืองเว่ย ม้าศึกของทหารม้าพวกนั้นได้ยินเสียงก็ตกใจ ยกขาหน้าขึ้นสูง ธงเก่าๆของร้านสุราในเมืองเว่ยปลิวสะบัดเบาๆ เมื่อได้ยินเสียงคำรามด้วยโทสะของหนิงเสวีย ทุกคนจึงเข้าใจโดยผ่านว่าในเมืองเว่ยเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครคิดจะเข้าไปดูอีกแล้วหนิงเสวียเดินไปที่ม้าของตน แต่ละก้าวที่เดินไปศีรษะมันจะตกลงหนึ่งส่วนร่างกายจะงอลงหนึ่งส่วน ตอนจากมาข้าเคยบอกกับท่านห้ามแก่ห้ามตายรอข้ากลับไป แล้วตอนนี้เล่าจิ้งจอกเฒ่า ท่านบางคนพูดและไม่รักษาคำพูดหนิงเสวียพูดพึมพำกับตัวเอง จากนั้นมันก็ยิ้มออกมายิ้มอย่างน่าเศร้า ทัพใหญ่แม้ไม่ได้ผ่านเมืองเว่ยแต่ก็ผ่านเขตที่มีการสู้รบความเสียหายที่น่ากลัวที่ทหารม้าเผ่าจินจาง กระทำต่อด่านปราการชายแดน รวมถึงซากปรักหักพังของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวถัง ปรากฏต่อหน้าทุกคนอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นกองทัพที่เหนื่อยล้าแต่ถูกโลหิตและไฟ กำแพงแตกและซากบ้านเรือน ภาพชาวถังที่ทอดกายเป็นศพกระตุ้นให้เกิดความปรารถนาที่จะทำศึกจนแทบกลายเป็นคุ้มคลั่งขอแค่มีเสบียงเพิ่มเติมและได้พักเอาแรง พวกมันจะกลายเป็นกำลังรบที่น่ากลัวแม้แต่ตอนนี้ยังมีทหารหาญจำนวนมากที่ตาแดงก่ำคิดจะไปสู้รบกับทหารเผ่าจินจ้างสักตั้ง โชคดีหรืออาจจะโชคไม่ดีที่กองทัพขนาดใหญ่ของต้าถาง เลียบเขาหมินสารลงใต้จึงไม่ได้เจอกับกองกำลังหลัก ของเผ่าจินจ้างเลย หลังจากกวาดล้างทหารม้าดินแดงแห่งทุ่งหญ้าหน่วยลาดตระเวนไปหลายสิบตามไหลทางแล้วในที่สุดก็ไปถึงพื้นที่ใกล้ๆค่ายบัญชาการทัพเหนือ ทหารต้าถางที่ลงใต้ติดต่อจวนแม่ทัพใหญ่ได้อีกครั้ง เพราะมีคนมากจึงไม่สะดวกที่จะเข้าค่ายบัญชาการทัพเหนือไปพร้อมกัน จวนแม่ทัพใหญ่ส่งทหารม้าฝีมือดีหน่วยหนึ่ง มาช่วยเหลือส่งเสบียงมาให้ขณะเดียวกัน ก็จะพาพระอัครมเหสีลงชายรวมถึงพระศพขององค์จักรพรรดิ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดกลับไปในค่ายบัญชาการทัพเหนือก่อน หลังปรึกษาการแล้วทหารต้าถางที่ลงใต้มา ไม่มีข้อสงสัยใดๆต่อคำสั่ง จากจวนแม่ทัพใหญ่ทั้งกองทัพพักผ่อนอยู่ที่เดิม ส่วนพระอัครมเหสีและองค์ชายหก ตามพระศพของฝ่าบาทล่วงหน้าไปก่อน หีบพระศพของฝ่าบาทเรียบง่ายทว่าหนักยิ่ง น้ำหนักของต้นสนหลายสิบต้นต้องใช้ม้าศึกหลายตัวจึงลากไปได้ ตลอดทางที่ลงใต้มาเรื่องยากลำบากที่สุดคือฐานต้าถางพบเจอก็คือเรื่องนี้ ค่ายบัญชาการทัพเหนือในตอนนี้ รับภาระสำคัญในการสู้รบต้านข้าศึกเผ่าจินจ้าง จึงออกจะวุ่นวายเป็นธรรมดา ทหารที่เฝ้ายามอยู่โดยรอบจวนแม่ทัพใหญ่ มีสีหน้าร้อนรนว่าเมื่อรถม้าที่บรรทุกหีบพระศพแล่นเข้ามา จอกนอกเมืองไม่ว่าจะเป็นทหารหรือชาวบ้านทั่วไป ล้วนพากันคุกเข่าลงสีหน้าโศกาอาดูร มีไม่กี่คนที่สังเกตเห็นว่า หนิงเฉวียนั่งอยู่ในรถม้าด้วยนั่งอยู่ข้างหีบพระศพ ม้าศึกหลายตัวลากโลงศพสีขาวที่หนักอึ้งวิ่งช้าๆไปบนถนนล้อรถบดพื้นศิลาแข็งเกิดเสียงกึกกักที่ทำให้ผู้คนใจสั่น ทันใดนั้นจู่ๆข้างๆถนนก็มีเสียงตวาด นางมารสารเลวล้างความอัปยศให้ฝ่าบาท เสียงโห่ร้องดังสนั่นในกองคนหนึ่งนำฐานม้าหลายร้อยฝ่าเข้ามาจากหัวถนน คมดาบที่ถูกชักออกจากฝักวาวับ ในรถม้าคันหน้านั้นพระอัครมเหสีอุ้มองค์ชายหกอยู่ สีหน้าเรียบเฉยหนิงเฉวียนั่งอยู่ข้างหีบพระศพ คอตกเล็กน้อยสีหน้าสงบนิ่งคล้ายไม่ได้ยินสิ่งใด ถูกซุ่มโจมตีอย่างกระทันหันหนิงเฉวียและพระอัครมเหสีไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง นี่ไม่ใช่เพราะคนทั้งสองกล้าหาญและมีฝีมือสูงส่ง แต่เป็นเพราะในเมื่อกล้าออกจากทัพใหญ่ มายังค่ายบัญชาการทัพเหนือก็ต้องมีความเชื่อใจแม่ทัพใหญ่ผู้นี้อยู่เป็นพื้นฐาน ดาบปะทะการเสียงดัง เสียงธนูแหวกอากาศรุนแรงหน่วยฐานม้าที่รับผิดชอบคุ้มครอง ขบวนของพระอัครมเหสีหลังหายจากอาการแตกตื่น ในตอนแรกสุดแล้วก็รวมกลุ่มตั้งแนวป้องกันและโต้กลับในทันที ทั้งสองฝ้ากของถนนไม่รู้มีผลธนู ผลหน้าไม้จำนวนมากซุ่มอยู่ตั้งแต่เมื่อใด ทหารที่ซุ่มโจมตีขบวนรถม้าจึงถูกกำราบลง ในเวลาอันสั้น ตลอดเวลาที่เกิดเรื่องราวขึ้นสีหน้าของพระอัครมเหสีไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพียงกอดองค์ชายหกไว้ก้มหน้ามองตามันพูดบางสิ่งกับมันเบาๆ หนิงเสวียก็ก้มหน้าตลอดเวลาจนสุดท้ายการต่อสู้สิ้นสุดในกองสองคน ของทหารที่ซุ่มโจมตีถูกธนูยิงตกม้า พวกมันใช้ดาบเชือดคอตายโดยไม่ยอมจำนนหนิงเสวียถึงเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง รถม้าแล่นถึงจวนแม่ทัพใหญ่แล้ว แม่ทัพใหญ่เจิ้นห่วงแห่งต้าถังสุยฉือนำนายกองทั้งหลายคุกเข่าอยู่หน้าบันไดหิน ด้านหน้าจวนรอต้อนรับอยู่นานแล้ว ไม่รอให้แม่ทัพใหญ่สุยฉือยอมรับผิด พระอัครมเหสีก็จูงองค์ชายหกลงจากรถม้า นางมองสุยฉือที่คุกเข่าอยู่หน้าบันไดหินพลางกล่าวเสียงเดิมว่า คิดมาถึงจวนแม่ทัพใหญ่ไม่ง่ายดายเลยจริงๆสุยฉือไม่ได้แก้ตัวใดๆและไม่ได้กล่าวยอมรับผิดอีก แต่อัญเชิญพระศพของฝ่าบาทเข้าไปวางในจวนอย่างนอบน้อม จากนั้นเชิญพระอัครมเหสีลงฉายไปห้องพักด้านหลังเพื่อพักผ่อน ตอนนี้หนิงเฉวียไม่ได้อยู่ข้างหีบพระศพแล้วแต่นั่งดื่มชาอยู่ในห้องหนังสือ รอเพียงไม่นานสุยฉือก็ผลักเปิดประตูห้องหนังสือเดินเข้ามา สี่แม่ทัพใหญ่ของต้าถังหนิงเฉวียเคยพบมาแล้วสาม เพียงคนเดียวที่ยังไม่เคยพบคือสุยฉือ แต่จากคำบอกเล่าของพระอัครมเหสีและฮั่นฉิง มันจึงทราบดีถึงนิสัยของแม่ทัพใหญ่ผู้นี้ นายกองสองคนที่ก่อความไม่สงบไม่เกี่ยวข้องกับเขตกู้ซาน พวกมันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเก่าในค่ายบัญชาการทัพเหนือ สุยฉือบอกกล่าวอย่างตรงไปตรงมาหนิงเสวียจึงเอ่ย ไม่เกี่ยวข้องกับเขตกู้ซานไม่ได้หมายความว่า ไม่เกี่ยวข้องกับฮว่าซานเย่ยิ่งไม่ได้หมายความว่า ไม่เกี่ยวข้องกับองค์หญิงนอกเสียจากว่าท่านแม่ทัพจะรับเองว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับท่าน สุยฉือนิ่งไปครู่ก่อนกล่าวว่า ได้ยินว่าเซียนเซอ13สนิทสนมกับองค์หญิง ข้าก็ได้ยินว่าแม่ทัพใหญ่สุยฉือจงรักภักดีที่สุดต่อจักรพรรดิองค์กร องค์การของอาสมเทพถ่ายทอดไปทั่วลาคิดว่าเซียนเซิง13ก็เห็นแล้ว มีบ้างที่จิตใจของฐานไม่หนักแน่นจึงมีการลอบสังหารในวันนี้ สุยฉือกล่าวต่อไปว่า ก็เข้าใจความหมายของคำพูดเมื่อครู่ของท่านทว่าในเมื่อพระเล็กเหมสีเป็นคนของพรรคมารจริง เช่นนั้นองค์ชายหกก็ไม่อาจสืบทอดบัลลังก์และไม่อาจกลับฉางอันหนิงเสวียถามว่า เพราะเหตุใด เพราะอาสมเทพต้องไม่ยอมให้ชนรุ่นหลังของพรรคมารปกครองต้าถังเราเป็นแน่ สุยฉือตอบ โง่งมอาสมเทพก็บุกโจมตีต้าถังอยู่ไม่ใช่หรือ นั่นเองสุยฉือจึงโจนต่อคำพูดแล้วจู่ๆพลันถามขึ้นว่า มีเรื่องหนึ่งข้าอยากรู้คำตอบ ท่านแม่ทัพเชิญถาม ได้ยินว่าการที่จักรพรรดิองค์ก่อนสวรรคตเกี่ยวข้องกับพระอัครมเหสีหนิงเสวียตอบว่า วางคำพูดปัญญาอ่อนมาจากไหน ฝ่าบาทประชวรมานานท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ที่ฝ่าบาทไว้วางพระทัยมากที่สุด เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้เรื่องนี้หรือต่อให้เกี่ยวข้องกับพระอัครมเหสี นั่นก็เป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้วฝ่าบาทยังไม่สนพระทัยหรือท่านมีสิทธิ์ไปเครียดแค้นใจแทนพระองค์ สุยฉือขมวดคิ้วแต่เห็นชัดว่าจิตใจผ่อนคลายลงมาก มันครุ่นคิดอยู่นานก่อนมองหนิงเสวีย พลางกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ท่านโน้มน้าวให้พระอัครมเหสีและองค์ชายหกพักอยู่ที่ค่ายบัญชาการทัพเหนือได้หรือไม่ ข้ารับประกันว่าขอเพียงข้ายังมีชีวิต สองคนแม่ลูกจะปลอดภัยหนิงเสวียมองตามันนิ่งๆไม่ได้พูดอะไร สุยฉือมองตอบด้วยกะสงบสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงหนิงเสวียจึงเอ่ยว่า แม้ข้าได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่เวลานี้อดพูดซ้ำอีกรอบไม่ได้ข้าอยากรู้จริงๆว่า หนึ่งในสี่แม่ทัพใหญ่ที่คนเขาลือกันนั้นจริงหรือไม่ ท่านจงรักภักดีต่อฝ่าบาทจริงหรือไม่ ข้ายินดีใช้ชีวิตเป็นเครื่องพิสูจน์ สุยฉือตอบ ไม่ต้องใช้ชีวิตหรอก ใช้หอกดาบก็พอตอนนี้ท่านคงทราบแล้วว่าจักรพรรดิองค์ก่อนยกบัลลังก์ให้องค์ชายหกพระราชโองการที่เมืองฉางอันย่อมเป็นของปลอม เช่นนั้นเซียนเซิง13เห็นว่ายามนี้ควรทำอย่างไร สุยฉือกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ให้พระอัครมเหสีพาองค์ชายหกกลับฉางอันไป ชิงบัลลังก์กับจักรพรรดิองค์ใหม่ ทำให้ต้าถางแตกแยกถึงขั้นเกิดสงครามภายในอย่างนั้นหรือ หากเป็นช่วงเวลาอื่นแล้วก็ต่อให้ต้าถางต้องเกิดสงครามภายใน ข้าก็ไม่ลังเลที่จะทำตามพระราชโองการที่แท้จริง สนับสนุนองค์ชายหกขึ้นครองราชย์และไม่สนใจว่าพระอัครมเหสีเป็นคนของพรรคมารหรือไม่ แต่เวลานี้ไม่ได้ สีหน้าของสุยฉือเคร่งขรึมผิดปกติ กล่าวต่อไปอีกว่า บัดนี้ทั้งโลกบุกโค่นต้าถางฐานม้าเผาจินจ้างรุกลาลงใต้ทัพใหญ่ของอาสมเทพยกขึ้นเหนือเขตจิงเหอทรยศกองกำลังฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือย่อยยับดับสูญ รอบด้านของต้าถางต้องเผชิญศึกด่างโดนมรสุมโหมซัด รากฐานพันปีจะถูกทำลายอยู่รอมร่อ ในช่วงคับขันอันตรายเช่นนี้ต้าถางไม่อาจเกิดสงครามภายในใดๆเด็ดขาดหนิงเสวียนิ่งไปครู่ก่อนถามว่า แล้วท่านแม่ทัพตั้งใจจะทำอย่างไร สุยฉือจ้องตาหนิงเสวียพลางกล่าว ศัตรูภายนอกอยู่ตรงหน้าต้าถางต้องการที่สุดตอนนี้คือความสามัคคี ข้าไม่อาจนิ่งเฉยดูท่านและพระอัครมเหสีนำกองกำลังปราบแดนเหนือ หลายหมื่นนายลงใต้ไปฉางอัน ทหารเหล่านี้ควรหลั่งเลือดในแดนเหนือไม่ควรไปสูญเสียเพราะสงครามภายในข้าจึงอยากขอให้ ท่านโน้มน้าวให้พระอัครมเหสีดูแลองค์ชายอยู่ที่ค่ายบัญชาการทัพเหนือ หากท่านเห็นว่านี่เป็นการทรยศต่อจักรพรรดิองค์ก่อน เช่นนั้นข้าสามารถให้สัญญา เมื่อใดที่ต้าถางเราผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ เมื่อนั้นกองกำลังปราบแดนเหนือจะสนับสนุนองค์ชายหกหนิงเสวียขมวดคิ้วเล็กน้อยมันไม่อาจไม่ยอมรับว่า คำพูดของแม่ทัพใหญ่มีเหตุผล และต้าถางในตอนนี้ก็จำเป็นต้องใช้ฐานหลายหมื่น ที่ลงใต้มาเข้าร่วมสู้รบป้องกันข้าศึกจริงๆทว่า แอด ประตูห้องหนังสือถูกโคนผลักเปิดจากภายนอก พระอัครมเหสีเดินเข้ามา มองสองคนในห้องแล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า ข้าจะกลับฉางอัน สุยฉือคุกเข่าลงต่อหน้านางโดยไม่ลังเลโขกศีรษะครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งหน้าผากเลือดไหลน้ำเสียงของมารฟังดูทุกข์ใจกล่าวเสียงสั่นว่า พระอัครมเหสีชีวิตผู้น้อยจงรักภักดีต่อฝ่าบาทบัดนี้ไม่อาจทำตามพระราชโองการของฝ่าบาทในใจรู้สึกละอายยิ่งนัก ครึ่งชีวิตหลังจากนี้คงยากจะกินนอนอย่างเป็นสุขทั่วสถานการณ์ขณะนี้ ต้าถางมิอาจเกิดความวุ่นวายพระอัครมเหสีโปรดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน พระอัครมเหสีมองมานแล้วยิ้ม หากข้าพาองค์ชายหกกลับฉางอัน ฉางอันหรือจะกล่าวว่าต้าถางก็ได้จะเกิดความวุ่นวายกันนั้นหรือ ท่านแม่ทัพประเมินกำลังพวกเราแม่ลูกสูงเกินไปแล้ว สุยฉือตะลึงงานไม่เข้าใจความหมายของพระอัครมเหสี ทหารหลายหมื่นที่ลงใต้มาเดิมทีเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังปราบแดนเหนือเมื่อแรกเพียงติดตามฝ่าบาทออกรบไม่มีเหตุผลใดต้องติดตามข้ากลับฉางอัน พระอัครมเหสีกล่าวต่อไปว่า ทหารที่ข้าพากลับมาย่อมอยู่กับท่านคนที่กลับฉางอันมีเพียงพวกเราสองคนแม่ลูกแบบนี้ท่านแม่ทัพคงไม่กังวลสิ่งใดแล้วกระมัง สุยฉือตื่นตระหนกจนพูดไม่ออกใจคิดเวลานี้จักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์แล้วองค์หญิงหวีหวีเป็นผู้สำเร็จราชการ สถานการณ์เช่นนี้พระอัครมเหสีพาองค์ชายหกกลับฉางอัน ต่างจากโรนหาที่ตายตรงไหนหนิงเฉวียมองพระอัครมเหสีแล้วกล่าวว่า ข้าจะไปกับพวกท่าน